สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนูไข่ตุ๋นง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบต่างๆในการทำไข่ตุ๋น วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ไข่ไก่ น้ำเปล่า นมข้นจืด ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกไทยป่น ผักชี เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไข่เทใส่ลงในชามนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็นมข้นจืดนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว ต่อไปก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ เสร็จแล้วก็นำตะกร้อนะครับ มาทำการตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ทำการตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเข้ากันทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เวลาตีสักพักหนึ่งนะครับ ก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับนี่เมื่อเราตีส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการกรองนะครับ กรองไข่ที่เราตีส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว กรองเพื่อให้ไข่ของเราไม่มีฟองอากาศนะครับ จะทำให้น้ำไข่ของเราเนียนดีนะครับ ไม่มีฟองนะครับ ก็ทำการกรองไปนะครับ เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้ำของไข่ของเราจะไม่มีฟองอากาศนะครับ เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำพลาสติกแรปนะครับ มาแรปปิดชามเอาไว้นะครับ สาเหตุที่เรานำพลาสติกแรปมาปิด เพราะว่าเมื่อเวลาที่เรานำใส่ในหม้อนึ่งนะครับ จะทำให้น้ำไม่หยดใส่หน้าของเนื้อไข่ตุ๋นของเรานะครับ จะทำให้เนื้อไข่ของเรามีความเนียนน่ารับประทานนะครับ นี่ก็คือหม้อนึ่งนะครับ ที่เราตั้งน้ำเอาไว้จนน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเปิดฝานะครับ แล้วก็นำชามไข่ที่เราแรปด้วยพลาสติกแรปใส่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยนึ่งต่อไป ใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่เมื่อเรานึ่งมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเปิดดูว่าเนื้อไข่ตุ๋นของเราเริ่มสุกบ้างหรือยังนะครับ ตอนนี้เนื้อไข่ตุ๋นของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ แต่ยังสุกไม่หมดนะครับ ก็ยังมีน้ำเหลวๆอยู่ เดี๋ยวเราก็จะปิดหม้อนึ่ง นึ่งต่อไปอีกนะครับจนได้ที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าไข่ตุ๋นของเราจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ นี่เมื่อเรานึ่งมาจนได้ครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อนึ่งเราดูนะครับ ตอนนี้ไข่เราเริ่มสุกแล้วนะครับ ไม่เป็นน้ำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็จะนำชามไข่ขึ้นนะครับ นี่เรานำขึ้นจากหม้อนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดพลาสติกแรปออกนะครับ จะเห็นว่าเนื้อไข่ตุ๋นของเราเนื้อเนียนดีมากนะครับ ไม่มีฟองอากาศ น่ารับประทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำซีอิ๊วขาวนะครับ มาทำการเหยาะใส่หน้าของไข่ตุ๋นนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำพริกไทยป่นนะครับ ใส่ลงไป ถ้าใครมีกระเทียมเจียวก็สามารถใส่โรยลงไปได้นะครับ เพิ่มความหอม เดี๋ยวต่อไปเราก็จะโรยด้วยผักชีนะครับ แต่งด้วยผักชีโรยหน้านะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับไข่ตุ๋นของเรานะครับ นี่ไข่ตุ๋นของเราก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของไข่ตุ๋น ที่เราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ